พูดถึงในเรื่องของการวัด หาขาของทรานซิสเตอร์นะครับ จากที่เรา ทราบแล้วก็รู้กันว่าทรานซิสเตอร์นั้นมีอยู่ สองประเภทนะครับก็คือชนิด เอ็น พี เอ็น แล้วก็ พี เอ็น พี นะครับ ทีนี้ จะมายกตัวอย่างนะครับการวัดหาขาซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับเป็นเป็นทรานซิสเตอร์ชนิดอะไรนะครับขั้นตอนแรกนะครับ ในการวัดหาขาทรานซิสเตอร์นั้นนะครับซึ่งมีขา B ขา C แล้วก็ขา E นะครับเราต้องทำการวัดหาขา B ก่อนนะครับโดยตั้งไปที่ตั้งมัลติมิเตอร์ไปที่คูณสิบนะครับหมุนไปที่คูณสิบแล้วทำการวัด โดยเรา สุ่มสายมัลติมิเตอร์นะครับ อ่าเราเราจะจำลองก่อนว่าจะเอาสายสีดำหรือว่าสายสีแดงนะครับเป็นเป็นหลักก่อนนะครับเพราะว่าการที่เรา ยึดว่าสายไหนเป็นหลักดำหรือแดงเนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวที่ ทำให้เรารู้ว่าทรานซิสเตอร์ ตัวที่เราวัดนี้นะครับเป็นชนิดอะไรนะครับ ตัวอย่างนะครับขั้นตอนแรกหาขาเบสก่อนนะครับขาเบสนั้นเวลาเราวัดมันจะขึ้นกับสองขาที่เหลือนะครับหรือวัดขึ้นกับเพื่อนนะครับ สังเกตดูเข็มมิเตอร์นะครับมันจะเบนไปทางขวามือนะครับถ้ามัน อ่าถ้ามันมันใช่ขาเบสนะครับขาที่หนึ่งไม่ใช่นะครับ สองก็ไม่ใช่เลื่อนมาขาสามนะครับ อ่าขาสาม สังเกตเห็นได้ว่าถ้ามันเป็นขาเบสนะครับพอเราวัดกับขาหนึ่งกับขาสองเนี่ยเข็มมิเตอร์มันจะเบนไปทางขวามือในลักษณะอย่างนี้นะครับก็สรุปได้ว่าขาด้านขวามือนี้นะครับเป็นขาเบสและสายที่เป็นหลักนั้นก็คือสายสีดำ ก็แสดงได้ว่าถ้าขาเบสจับด้วยสายมัลติมิเตอร์สีดำ ทรานซิสเตอร์ชนิดนี้เป็นชนิด เอ็น พี เอ็น นะครับถ้าเป็นสายสีดำนะครับ เอ็น พี เอ็น แต่ถ้าเป็นสีแดงก็จะเป็น พี เอ็น พี นะครับเมื่อได้ขาเบสเสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการวัดหาขา C กับขา E ซึ่งจะอยู่ระหว่างสองขานี้นะครับตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเป็นขาใดนะครับแต่ขาเบสเรารู้แล้วก็คือขาขวามือนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับปรับมัลติมิเตอร์ไปที่คูณ สิบ เค นะครับแล้ว ขั้นตอนก็คือนำเอาสายตรงกันข้าม นะครับจากตอนที่เราหาขาเบสในตอนแรกนั้นนะครับซึ่งตอนแรกขาเบสคือสายสีดำเราเปลี่ยนเป็นสายสีแดงจับแทนนะครับตรงตรงตรงขาเบสนะครับ แล้วทำการวัด กับสองขาที่เหลือนะครับ ซึ่ง สังเกตดูนะครับ อ่า มันจะมีครั้งหนึ่งที่เข็มมัลติมิเตอร์เบนไปทางขวามือนะครับก็คือเมื่อวัดขาเบสกับขา ขาที่หนึ่งเนี่ยนะครับ อย่างเนี้ยนะครับ จะเห็นว่าเข็มมิเตอร์เบนนะครับ ก็สรุป ถ้าขาไหนที่เข็มมิเตอร์เบนทางขวามือก็แสดงว่าขานั้นเป็นขา emitter นะครับขา emitter นะครับส่วนอีกขาตรงกลางก็จะเป็นขา collector อันนี้คือเป็นขั้นตอนในการวัดหาขาทรานซิสเตอร์ง่ายๆครับโอเคครับ